สวัสดีครับผม CM ชยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูที่สวนนะครับ พาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ตั้งอยู่ตำบลสันป่ายางนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่มีอยู่ 3 ไร่ 84 ตารางวานะครับ ต้องการขายด่วนๆเลยนะครับ ราคาถูกนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 375,000 บาทนะครับ ต่อไร่นะครับ ก็ราคารวมโดยประมาณก็1,200,000นะครับ 3,000 กว่าบาทโดยประมาณนี้นะครับผม ก็มีไฟฟ้านะครับ น้ำประปานี่ต้องต่อมาอีกประมาณ 200 เมตรนะครับ งบประมาณการต่อก็ประมาณ 4,000 บาทเนาะ ตรงนี้ห่างถนนลาดยางอยู่ประมาณ 180 เมตรนะครับผม ก็ขับรถเข้ามาจากถนนลาดยางแล้วก็เป็นถนนดินนะครับ ด้านสองข้างทางก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ที่ปลูกเอาสวนเกษตรอะไรพวกนี้ครับลำไยกันนะครับ ครับผมที่ก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับ มีต้นไม้ใหญ่บางส่วนนะครับผม ก็พื้นที่ก็ตรงนี้นะครับ หน้ากว้างโดยประมาณ 10 เมตรนะครับ จะเป็นเหมือนถุงเงินนะครับ แล้วก็ไปกว้างอยู่ด้านหลังที่นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ก็พื้นที่ตรงหญ้าเขียวๆนี้เลยนะครับผม ก็ต้นไม้ใหญ่นี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็ตามเอาดูง่ายๆที่โล่งๆนะครับ เรามีแนวเสาสีขาวนะครับ จะเป็นพื้นที่ เดี๋ยวจะมีผังพื้นที่ที่ดินให้ชมด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างตัวเมืองเชียงใหม่โดยประมาณ38 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างทางหลวง 3009 ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ห่างทางหลวง 1095 เชียงใหม่ปายประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ก็เดินทางสะดวกนะครับ ราคายังต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็พื้นที่ตอนนี้จะบินโดรนให้ท่านผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก็พื้นที่สองข้างทางสองข้างพื้นที่เนี่ยจะมีแนวรั้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แนวต้นไม้สูงๆนี้ก็จะเป็นแนวขอบรั้วนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่หนึ่งบ่อนะครับ ที่ด้านหน้าซ้ายมือที่มองเห็นนะครับ ก็ด้านข้างก็มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นพวกกอไผ่นะครับที่ปลูกไว้ ก็จะเป็นตามแนวรั้วด้วยนะครับ มีวิวภูเขาบางส่วนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ที่ผมมาถ่ายก็ฝนกำลังตกเสร็จนะครับ ก็ช่วงนี้เชียงใหม่บรรยากาศดีนะครับผมเย็นสบายนะครับ เนี่ยครับเป็นภาพมุมสูง ราคาดีๆนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนส.4 จแบบทั่วๆไปนะครับผม ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาชมด่วนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนั่นก็มีเพื่อนบ้านที่ผมว่านะครับผม เป็นสวนอาจารย์ที่มาปลูกแล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์พืชนะครับผม ครับ เดี๋ยวก็จะ มีภาพมุมสูงให้ชมรอบๆด้านนะครับ ก็ด้านสีขาวๆด้านขวามือสุดๆนี้จะเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ แล้วก็ทางเข้ามาก็ จะเป็นถนนดินนิดหน่อยนะครับผม100 กว่าเมตรนะครับ ก็มีโครงการทำถนนอยู่แล้วครับ ก็ทำ งบประมาณมาก็เริ่มทำเรื่อยๆนะครับ และราคาดีมากนะครับ 375,000 บาทต่อไร่นะครับ ตกประมาณ 1.2 ล้าน นะครับผม โฉนดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรถด้านหน้าตรงรถจอดสีส้มๆนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรรหาที่ราคาดีๆ แล้วก็ที่พร้อมบ้านอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันไป เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ผมลืมไปเบอร์โทรติดต่อผม 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็24 ตัวละ CM นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ